ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการเกาะหมวกเที่ยวนะครับทริปนี้เป็นทริปการเดินทางง่ายๆใกล้ๆชิลๆในช่วงหน้าฝนนะครับเรามีแผนจะไปแคมปิ้งกันที่สวนผึ้งนะครับกับน้องนายไรเดอร์นะครับและในทริปนี้ก็เป็นทริปแรกที่ผมมากับเจ้าแอฟฟี่นะครับหรือน้อง Africa Twin นะครับของผมซึ่งก็เป็นน้องใหม่ในช่องนะเพื่อที่จะเอามาเดินทางได้ไกลขึ้นแล้วก็สามารถผ่านเส้นทางที่เป็นทุรกันดารได้ดีขึ้นนะครับก็เอาไว้เดี๋ยวรอหลังจากคลิปนี้มีเวลาจะถ่ายรีวิวให้สำหรับหลายคนที่สนใจในรถสไตล์ adventure แบบนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวลองดูบรรยากาศในการเดินทางในช่วงหน้าฝนของสวนผึ้งจะสวยขนาดไหนบรรยากาศดีขนาดไหนและการแคมปิ้งจะมีความสุขชิลๆประมาณไหนเกาะหมวกเที่ยวไปด้วยกันในทริปนี้ได้เลยครับผม ตรงจุดนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เขาเรียกว่าชัดประหวายนะครับชัดประหวายก็เป็นจุดที่เป็นเหมือนตลาดกลางตัวเมืองก่อนเข้าสวนผึ้งเลยนะครับเราก็แวะซื้อของแล้วก็เตรียมเสบียงที่จะเข้าไปในการแคมปิ้งในวันนี้นะก็เดี๋ยวมาจองเจอเพื่อนๆแล้วก็น้องนายไรเดอร์กันครับ
ช่วยเลยช่วยเอาของออกเลยโอ้โหไอ้นายไม่ นี่ รถแม่งไม่มีหนักๆอยู่ มากหน่อย ของก็อยู่ตรงนี้เองแค่นี้เอง ดีมากครับวันนี้ แม่งเบาน้ำหนักไปแล้ว เฮ้ยตะกี้อันนี้ไว้ที่รถผมดีกว่า
ก็ต้องบอกก่อนนะครับผมก็เป็นมือใหม่สำหรับสาย Touring Adventure นะครับรถแบบนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักตัวแล้วก็สูงมากๆนะครับค่อนข้างที่จะขับยากนะก็ต้องเป็นการฝึกฝนแล้วก็ค่อนข้างทำความคุ้นเคยกับรถค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างที่ต้องใช้ skill ในการฝึกในการขับขี่ด้วยนะครับ
เยี่ยมแค่นึง
และเมื่อทุกอย่างพร้อมนะครับการเดินทางเข้าสู่สวนผึ้งนะครับวันนี้เมฆหนาเป็นพิเศษเลยนะต้อนรับหน้าฝนกันเลยทีเดียวเชียวครับผม
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
เดี๋ยวเรามาแวะซื้อของกันก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่แคมป์อะไรสายหยุดสักอย่างเดี๋ยวลองดูบรรยากาศช่วง โพเพลยามเย็นในช่วงหน้าฝนของสวนผึ้งกันนะครับ เราจะไปแคมป์ชิลๆกันนะกับน้องนายนะ วันนี้น้องนายถูกหวยนะ พามา แคมปิ้งนะครับเราเดี๋ยวมาดูกับข้าวนะ คลิปนี้ก็เป็นทริปสบายๆ แล้วก็เปิดตัวน้องแม่วัวของผมนะ อาฟี่นะครับ Africa Twin L1 ของผมนะเป็นมือสองนะครับ สีดำนะ โอเคเดี๋ยวรอดูผมว่าน้องนายไปช้อปปิ้งอะไรมาแล้วเดี๋ยวเราซื้ออะไรเข้าไปบ้างนะครับโอเค
ม่วงเอาถ่าน
ก็ทางเข้าที่จะเป็นตัวที่ลานกางเต็นท์นะครับ ก่อนเข้าก็จะมีร้านขายของอุปกรณ์แคมปิ้งมากมายครับที่ตัวอำเภอสวนผึ้งนะครับ ก็แวะซื้อเป็นพวกอุปกรณ์ปิ้งย่างนะครับ แล้วก็ถ่านน้ำแข็งแล้วก็เครื่องดื่มที่พวกเราจะใช้ดื่มกันในค่ำคืนนี้นะครับ ก็เป็นการเติมเสบียงในการเข้าไปในพื้นที่นะครับ มาดูบรรยากาศการเดินทางเข้าสู่
ตรงร้าน แต่ไม่ได้ข้ามภูมิพลใช่ไหม
ลานกางเต็นท์สายหยุดกันครับผม
ใช่ป่ะ
โดยลานกางเต็นท์สายหยุดนะครับ เราก็จะใช้เส้นทางเดียวกับตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ ก็คือขับตรงเข้าไปเลย แล้วก็ตัวไร่สายหยุดเนี่ยก็จะอยู่ถึงก่อนจะเจอตลาดโอ๊ะป่อยซ้ายมือนะครับ เรามาถึงไร่สายหยุดแล้วนะครับ และทางเข้าตรงนี้ก็คือทางเข้าไปสู่ลานกลางเต็นท์ไร่สายหยุดนะครับ บริเวณนี้ทั้งสองข้างเนี่ยก็ผ่านจุดที่เป็นจุดทำการเกษตรของชาวบ้านนะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าบรรยากาศตรงนี้มันสไตล์บ้านทุ่งบ้านไร่จริงๆเลยนะ ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบมากๆนะครับ เลยจุดด้านในเข้าไปอีกนิดนึงก็จะเป็นบ้านของพี่เจ้าของที่นะครับ ก็จะมีน้องๆออกมาทักทายโบกมือนะครับ ก็จะมีป้ายเขียนว่าไร่สายหยุดนะครับ บริเวณนี้บอกเลยครับว่าน่ารักมากๆนะครับ ทางขวามือของผมนะครับ ก็จะเป็นไร่มันและเผือกนะครับ แล้วก็มีสวนกล้วยนะครับ บริเวณรอบๆตรงนี้ก็บอกเลยครับว่าเป็นความรู้สึกแบบบ้านไร่ธรรมชาติจริงๆนะครับ โดยพื้นที่กางเต็นท์ตรงนี้นะครับ ด้านในสุดจะติดกับลำธารนะครับ ก็เป็นลำธารขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็แตกเส้นน้อยออกมาบริเวณพาดผ่านหน้าจุดที่เรากางเต็นท์กันนะครับ ก็เรามาดูบรรยากาศรวมๆของไร่สายหยุดนะครับ ก็เป็นจุดกางเต็นท์หนึ่งจุดที่ผมเชื่อว่ามันก็น่าจะถูกใจใครหลายๆคนเลยครับผม โอ้มีลำธารสวยๆเลยแต่เดี๋ยวลงไปไม่ได้เดี๋ยวขอฝึกขับรถอีกนิดนึงนะยังอ่อนอยู่ แต่ที่เราแคมปิ้งเราอยู่ตรงนู้นนะครับโอ้ยวันนี้ท้องฟ้าบรรยากาศ แจ่มแมว ตรงนู้นก็เป็น ห้องน้ำ รถกับข้าวมาแล้ว ได้ดิได้ดิ ได้ดิได้ดิ
มันบอกเอามุม
โอเคถึงแล้ว
เรา
โอ้โห
ไปนั่งก็ได้
เมื่อกี้ก็เกือบทีนะครับจะแปะอยู่แล้ว
ต่อไปให้ต่อจะทำอะไรก่อน
ปิ้งไก่ก่อนหรือขอไก่
เราจะ
จุดไฟให้ก่อนเร็ว
เฮ้ยอากาศดีว่ะ
ยังไม่ได้จองปลั๊กพี่แพ็คนะ
ฟิลได้อยู่นะ แล้วต้องเราตรงไหนกลางฐานตรงไหน
นี่ไงครับโอ้ดูสภาพนี่ฝนไม่ตกมาเป็นเดือน
เอา
ถ้าตรงนั้นน่ะจะใกล้ที่ต่อปลั๊กไฟ
แล้วเนี่ย
พี่ก็บอกนะแล้วเดี๋ยวพี่หาปลั๊กไฟเพิ่มมาให้ แล้วก็
คือไม่ได้เอาอะไรมาที่ต่อไฟได้เลยถ้าลุงนี่เอา power box มาดีกว่าไหม
ไม่เขามีต่อ
มีพัดลมด้วย
ขนมกล้วยไม่ได้มานอนเลย
แล้วก็เอาตรงนู้นดิ เดี๋ยวถอยก่อน
ฮะ เอาด้วย
โอเค
มา
และตอนนี้ก็ได้เวลากางเต็นท์และฐานทัพของพวกเราแล้วนะครับก็มาดูบรรยากาศการเตรียมอาหารการเตรียมที่พักนะครับใครที่ชื่นชอบสไตล์แคมปิ้งแบบนี้ไร้สายหยุดที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยครับผม
ครับวันนี้คือบรรยากาศแคมปิ้งนะครับวันนี้เรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มากับน้อง แอฟริกาวินนะครับแล้วมี X-Max แล้วก็มี CT 125 นะครับกับบรรยากาศ แคมปิ้งสวนผึ้งหน้าฝน ภาวนาว่าอย่า ฝนตกก็พอนะครับวันนี้เราต้องขอขอบคุณ ทุกคนที่มาช่วยในวันนี้นะเพราะว่าผมเนี่ย skill ในการแคมปิ้งเนี่ย ไม่ค่อยมีนะ โอ้โหดูบรรยากาศ มีต้นไม้นะครับแล้วก็นอนดูเมฆที่มันกำลังไหลไปไหลมานะ สุดยอดจริงวันนี้
มีกล่องพลาสติกอันนึงมาไม่เหรอกล่องใส เราใส่อะไรอยู่
ไม่ได้เอามา
วันนี้กำลังรอคุณสมก้อยทำกับข้าวนะครับเนี่ย
มีผ้ายาง
บรรยากาศ มันอยู่ต่างประเทศเหมือนกันนะครับเนี่ย
เธอดึงผ้ายางมาแม่ก้อยมันนั่งอยู่ที่มันมีของมัน
นี่ก็มีกับข้าวโอ้โหมียำแน่นอนครับอันนี้มียำสามกอดเอ้ยยำสามกรอบ อันนี้พ่อครัวนี่ค
วันนี้เยอะเลยครับวันนี้หลายเมนูครับประมาณสัก10 กว่าเมนูได้
ุณสมนายนะครับแล้วเรามากี่คนเองครับเนี่ย
อันนี้ก็ร่วม10 คน
โอ้โหทริปใหญ่เหมือนกันนะ
ครับพี่น้องนคร
เป็นทริป
ราชบุรีนี่แหละ
ราชบุรี สมุทรสาคร
ใช่ มากันหลาย ทิศหลายทางเลยวันนี้เดี๋ยวจะ
เมนูวันนี้
ทำต้มยำไก่ก่อน
มีต้มยำไก่แล้วมีเคล็ดลับอะไรป่ะครับเนี่ย
เคล็ดลับก็พอดีว่ามีเอาจริงๆก็ ต้องใส่ใบกัญชาหน่อยนิดนึงเพิ่ม
อ๋อ
ความกลมกล่อมของรสชาติ
คือเราต้องดูด้วยว่าถ้าใส่เยอะแล้วทั้งเพื่อนร่วมงานเราจะสลบหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะก็ประมาณนี้นะโอ้โหยามเย็นนะส่วนเพื่อนที่แสงแดดกำลัง ส่องเข้ามาเลยนะโอ้โหดู feel ปะล่ะ นะวันนี้ก็รถเราก็กลายเป็นแค่ที่ตากผ้าไปก่อน <laughs> นะครับไม่ถ่ายเลย เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศของที่นี่นะเขาชื่อไร่สายหยุดใช่ไหมนาย ไร่สายหยุดนะครับก็เป็น เหมือนพื้นที่ลานกลางเต็นท์เนี่ยอย่างที่เห็นอยู่ในกล้องตอนนี้เลยนะแบบกว้างๆแบบโอ้โหดู แล้วก็ด้านตรงนี้จะเป็นลำธารเดี๋ยวลองเดินไปดูก่อนว่า ลำธารประมาณไหนนะครับตรงนี้เขาก็มีห้องน้ำตรงนู้น นะครับก็สบายๆนะแคมปิ้งวันนี้ก็มือใหม่ผมมือใหม่นะบอกก่อนแล้วก็เพิ่งจับรถสไตล์ adventure ตัวใหญ่ด้วยก็ขี่มาก็ มันอาจจะไม่ได้ professional แต่ขอฝึกก่อนถ้าฝึกแล้ว skill ดีขึ้นก็จะมาโม้แต่ถ้าขี่แล้วไม่ได้เรื่องก็จะเงียบๆไปนะประมาณนี้ ฝั่งนู้นก็จะมีพี่ๆอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มใหญ่เลย เดี๋ยวมาดูลำธารของ ไร่สายหยุดกันนะครับว่าเป็นยังไงแต่วันนี้น้ำก็ประมาณหนึ่งไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะ โอเค
และนี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นกันที่ลานกลางเต็นท์ไร่สายหยุดนะครับ ตรงนี้ก็บอกเลยครับว่าเขาทำพื้นที่ในการกางเต็นท์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ค่อนข้างกว้างนะครับ มีหน้าด้านหน้าที่ติดด้านน้ำด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบเล่นน้ำก็มาเล่นได้นะ เด็กเล็กเล่นได้นะครับ ความสูงของน้ำไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็น้ำบริเวณนี้ก็ยังใสอยู่นะครับ ก็สามารถเล่นได้อย่างสบายใจเลยนะครับ จุดการเข้ามาก็ไม่ได้ยากนะครับ เส้นทางเนี่ยรถทั่วไปรถเก๋งเข้ามาได้หมดเลยนะ แล้ววันนี้ก็พวกเราก็ได้เวลามาพักผ่อนจริงๆ คลิปนี้ก็อยากจะพาเพื่อนๆมาท่องเที่ยวสไตล์ชิลๆกันบ้างนะครับ กับสวนผึ้งบ้านผมเองครับผม
ว้าว แล้วนี่ก็คือจุดที่เป็นลำธารของ ไร่สายหยุดนะครับก็มีฝายตรงนี้นี่ แต่ว่าก็จะมีกลุ่มพี่ตรงนี้แต่ว่าเราอะห่างๆกันไว้จะได้ไม่รบกวนเขามากนะเป็นไงพี่ปิยะ feel ไหม ได้อยู่เหมือนกันนะเฮ้ยน้ำใสนะ
ใช่
เนาะ แล้วก็เนี่ยถ้ามองเห็นคือน้ำมันใสมากแล้วก็เป็นลำธารแล้วก็ตื้นๆน่าจะแค่ เต็มที่ก็น่าแข้งหัวเข่าอะสุดๆแล้ว นะก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นจุดแคมปิ้งเดี๋ยวเรา ไปทำกับข้าวกับน้องนายดีกว่าเดี๋ยวหาว่าเราเอาเปรียบมันนะโอ้เราขอจุ่มเท้านิดนึง อุ้ย นี่ โอ้เย็นเย็นเย็นเฮ้ยแต่ถ้างี้เล่นได้นะพี่จุยะ แล้วก็ไม่
ได้เลย
ค่อยเป็นฝุ่นอะไรเท่าไหร่ด้วย ว้าวมาลงมา <laughs> รองเท้าผ้าใบด้วย นะครับนี่ประมาณนี้ทุกคนดู ก็จะเป็นลำธารไหลลงไปฟึบนะครับแล้วนี่ก็คือจุดลานกางเต็นท์ทั้งหมดของเขาเลย ฟืบนี่แล้วมีต้นนี่เรียกต้นอะไรเนี่ยรู้จักไหมเนี่ย ไอ้นี่ไหมต้นจันจุลีปะ
เออน่าใช่
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าเป็นต้นจันจุลี
ไอ้ต้นก้ามปูอ่ะ
ต้นก้ามปูต้นก้ามปูต้นใหญ่ นี่ยาวๆเลยนะครับโอ้โหดู
ไอ้ตรงฝ่ายน่าสวย
น้ำใสจัดดิ ว้าสุดยอด โอ้ วันนี้ครับผม อันนี้ก็คือห้องน้ำของไร่สายหยุดที่นี่นะครับนี่ก็มีแยกชายหญิงนะครับก็ กั้นสัดส่วนนะฝั่งผู้ชายก็จะเป็น อะไรนะไม้ไผ่แล้วก็มีห้องน้ำ1 2 3 4คู่ในนี่น่าจะเป็น ก็ห้องน้ำเหมือนกันนะครับแล้วมีรองเท้าแตะให้ยืมสำหรับคนที่เท้าเลอะอย่างผม นะ นี่ห้องน้ำอ๋อห้องน้ำอยู่ข้างใน อ๋อก็คือวิสะอาดสะอาดอยู่นี่ มีจะอาบน้ำแบบลาดหรือนั่งแบบ ยองๆใส่ย่อก็ได้หรือจะนั่งเป็นสายธรรมดาก็ได้อยู่นะครับ ห้องน้ำก็ดูสะอาดสะอาดดีนะประมาณนี้แล้วกัน รีวิวง่ายๆสั้นๆนะครับนี่ ห้องนี่มา
กับพื้นที่บริเวณ
ว้าว
ดึงหนังชิ้นนี้ขึ้นหน่อยดิมันหลง
โอ้ย หมูไก่นี่เนื้อนี่คือมันเขียวโดยธรรมชาติหรือว่าซื้อไว้นานครับเนี่ย
ไก่บ้านครับไก่บ้าน
อ๋อไก่บ้านๆ โอเคโหน่ากินมากเลยเดี๋ยวมาดูพ่อครัวฝั่งนี้สิ โอ้โห
ที่บ้านก็เลยตัดขามันออกมา
อันนี้พ่อครัวต้มอะไรครับเนี่ย
เป็นต้มไก่บ้านครับผม
ไก่บ้าน
ใช่ครับ
ก็จะไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่บ้านๆ
ต้มไก่บ้าน ไก่ตัวนี้น่าจะเป็นไก่แก่เวลาที่เรามาแกงแล้วมันจะได้ texture ที่มัน
Texture
ดีใช่เวลาที่เรากินเข้าไปแล้วมันก็จะนุ่ม
นุ่ม
ใช่ครับ
โอ
อันนี้เลี้ยงประมาณ4
้
เดือน ประมาณ15 วัน
4 เดือน 15 วัน
4 เดือน15 วันแล้วก็ฆ่า
ฆ่ามัน
ครับ
นี่มีเคล็ดลับอะไรไหมครับเนี่ย
นั่นแหละ ก็ที่จริงอ่ะถ้าทำกับข้าวพวกต้มยำต้มไก่ก็จะใส่พวกกัญชาไป
ครับ
แต่ว่าคือผมไม่มีผมก็เลยใส่เป็นพวกเน้นเป็นพวกเครื่องผักอะครับ เป็นผักพวกตะไคร้ อันนี้ก็เป็นตะไคร้ที่มาจาก นี่ลาดลีตะไคร้ลาดลี
อ้าวครับเหมือนหน้าบ้านผมปะ
ใช่คล้ายๆใช่เขาเก็บมาจากบ้านคุณนะ
แล้วก็นี้นะใส่ไปเลยซองเนี้ย
อ๋อ โอ้โห
อันนี้เราไม่ค่อยเน้นไอ้เนี่ย
ไม่ค่อยเน้นเลยแต่พิเศษหน่อย
ใช่ครับ
โอ้โหนี่สดๆเลย นี่ โอ้ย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 แค่นั้นเหรอฮะ
ใส่แค่นี้นะครับ
จริงเหรอครับเนี่ย
จริงครับ
จะทานได้หรือเปล่าทานแค่นั้นเอง โอเคนะครับค่ำคืนนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันผมอาบน้ำแล้วผมสบายตัวละ
ประมาณนี้ครับ
ยังเป็นบรรยากาศแคมปิ้งนะโอ้โหลมเย็นๆนะ มีเครื่องดื่มพร้อมนะครับ คืนนี้เราจะสู้กันจนจบนะ
ครับ
จบบรรยากาศนะครับเดี๋ยวโอเคคลิปก็ตัดประมาณนี้ครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรสำคัญก็ค่อยถ่ายถ้าไม่มีก็เจอตอนเช้าเลยแล้วกัน
ประมาณนี้แหละ มาแคมปิ้งกันครับสนุกสนุก
นี่คือเขาเรียกว่าอะไรครับใบมะขามอ่อนใช่ไหมฮะ
มะขามอ่อนจ้ะ ใช่จ้ะ
โอ้มัน
ขามอ่อน
จะเปรี้ยวไหมฮะ
มันอันนี้มันจะออกรสเปรี้ยวแบบกลมกล่อมชุ่มลิ้นหน่อยนิดนึง
ชุ่มลิ้นด้วย <laughs> มีชุ่มลิ้น
ไม่ใช่ ชุ่มลิ้น
พันอะไรครับเนี่ย โอ้โหเงียบไปซะอย่างนั้นโอเค
ไม่ส่งเลยอ่ะ เป็นมะขาม
โอเค เฮ้ยคุณมีตัวยาที่ผมให้คุณไม่ใช่เหรอ
เปรี้ยวๆนะ อืมอืม
อยู่ไหนอยู่ไหน
อืมใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้วด้วย
ใส่ไปแล้ว
โอ้ย คุณใส่เยอะไปหรือเปล่า ระวังป่วยนะครับ <laughs> บอกก่อน
ไม่ใส่ไปนิดเดียว
อ๋อนิดเดียวนะครับลองดูก่อนถ้าทานกันได้ก็ค่อยเพิ่ม <laughs> โอเคต้มไก่นะครับที่นี่สูตรคุณนายไรเดอร์นะ
นานๆจะได้มีโอกาสได้มาดูที่
ทำกับข้าวโหดูจังหวะการหั่นนี่ professional จริงๆนะ
โอ้อยู่ที่บ้านก็ชอบทำกับข้าวนะครับผู้หญิงเป็นคนที่ชอบ
ได้มาทำอย่างนี้นานก็คือแบบลืม
ใช่
ใช่ไหมฮะคือจะมีฝีมือในการทำกับข้าว
ก็ทำ ใช่ครับชอบเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวแม่สอนมาตั้งแต่เด็ก ให้ทำกับข้าวกินเองลูกเอ้ยบ้านเรามันจนลูก โอ้
จัดเกลือไปอีกตับใหญ่
จัดเกลือจัดเกลือ
ว่าไง
ฮะ
ซื้อกินนะลูกเอ้ย
ถ้ามึงจะทำมึงซื้อกินเองดีกว่าลูก โหนี่เราวัตถุดิบมันเยอะจริงๆนะเนี่ยวันนี้
เดี๋ยว
จะทานกันหมดไหมครับเนี่ย โอ้โหดูอ่ะประมาณนี้แล้วกันบ๊ายบายทุกคนจ้ะ จอได้ครับ แล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ทุกบ้านก็ ตื่นกันแล้ว นะครับโอ้โหเตียงข้างนี้พัดลมลั่นเลยครับของผมนี่ลมไม่กระดิกเลยนะ ในพี่เอหลับสบายไหมครับ
ครับ
ยอดเยี่ยมเลยเย็นสบาย
เย็น
ผมนี่นอนเป็น homeless เลย ลมมันเหมือนจะมีแต่มันไม่มีลมนะ ดูท้องฟ้า มันนี่ถ้าชายสักหน่อยนี่พวกแก๊งรถยนต์นี่ยิ้มนะ ฝนตกสบายสบาย แกงมอไซค์สนิท นี่แอฟริกาทวิน นี่คือเต็นท์ผมเป็นเวอร์ชั่นเปลือยเปล่านี่ เพราะเมื่อคืนนอนยากเลยครับร้อน นะ
เดี๋ยวต้องดึงออกเลย
นั่งก็ค่อยปลดทีละข้างแบบเฮ้ยมันแย่ว่ะมันร้อนอ่ะแล้วก็ปลดไปเรื่อยๆมดก็มา บี้มดไป2 ทีไต่คิ้วพอบี้เสร็จปุ๊บดมไอ้ตัวแล้ววะ
เข้าได้ไง
น่าจะตอนแรกๆครับ เหม็นเปรี้ยวๆเลยรู้เลยมดแน่นอน <laughs> มีกลิ่นส้ม <laughs> โอ้โหเฮ้ย ผมว่าสายๆมาแน่ฝนเนี่ย
นี่ฝุ่น
ครับ โอ้ยมาแน่ว่ะพี่ฝนตกแน่นอน โอเคครับ ดูเต็นท์ส้มหลับสนิท เต็นท์เลเก้หลับสนิท นะโอ้โห โอเคก็กลับบ้านแล้ว